Social Distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม คือการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเราเองกับคนอื่นๆภายในสังคม รวมถึงการลดการออกไปนอกบ้านโดยไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการใช้ขนส่งสาธารณะ การไม่เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น และการทำงานอยู่ที่บ้าน ข้อ หนึ่ง ห่างกันสักนิด เพิ่มระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ ข้อ สอง งดรวมตัว งดประชุมสัมมนาหรือพบปะกันในที่แออัดคนเยอะ ข้อ สาม หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการเดินทางในชั่วโมงเร่งด่วนด้วยรถสาธารณะ หรือการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีการพบปะผู้คนมากมาย เช่น ร้านค้า ห้างสรรพสินค้า ข้อ สี่ ระวังสิ่งของสาธารณะ จุดสัมผัสร่วมกัน ราวบันได ปุ่มกด ลูกบิด ข้อ ห้า เปลี่ยนพฤติกรรม ลดการสัมผัสกันแบบใกล้ชิด กอด จับมือ ข้อ หก บ้านใครบ้านมัน อยู่บ้านให้มากที่สุด ไม่พบปะ ไม่ติดต่อ หรือจำเป็นต้องติดต่อ ให้ติดต่อกันทางโทรศัพท์ ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น คำแนะนำ เพื่อความปลอดภัย ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่าง รักษาความสะอาด ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย ลดละเลิกการไปสถานที่เสี่ยง หรือกิจกรรมเสี่ยง ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรค ติดต่อกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ด้วยความปรารถนาดีจาก SJCGroup